จุงกะสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง เสี่ยเอ็ม Jo2 official ครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ตอนนี้ทุกคนก็กำลัง ครอบครูครับ นะครับ เดี๋ยวลั่นยาวๆเลยนะพี่น้อง สวัสดีครับ <laughs> จะเก็บบรรยากาศครับมาฝากพี่น้อง FC บอสโจครับ ถือว่าเป็นแบบผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่มาก คลิปก่อนหน้านี้ครับก็ระหว่างทำพิธีนะครับ ก็แนมไปทางฟ้าก็สิมีพระอาทิตย์ทรงกลด คันผู้ใดที่ได้เบิ่งคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วผมก็ แทรกรูปไปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ก็สิบ่ค่อยได้เว้าให้พี่น้องฟังปานใดนะครับผม เบิ่งบรรยากาศครับ บอสโจก็ถือว่าเป็นครูอีกคนหนึ่งของผมเหมือนกันครับ สอนวิชา การหาเงินทางโซเชียลให้ผมเพิ่มอีกหนึ่งช่องทาง หลายช่องทางเลยครับสามารถต่อยอดได้ หลังจากที่ผมได้ไปเรียน โซเชียลกับบอสโจ ก็สามารถเอามาต่อยอด ได้หลายอย่างเลยครับผม นี่ก็คือเก่าครับผม อยู่กับเสี่ยอาร์มครับ <laughs> พาพี่น้อง ย่างเบิ่งบรรยากาศสักคราว ตอนนี้คนก็บางๆแหน่ล่ะครับผม มื้อนี้ก็เป็นทีมงาน สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องไว้นำครับผมวันที่ 31 นี้ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาม่วนนำกันครับพี่น้อง ฝากพี่น้องครับรับชม กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยครับพี่น้อง เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ก็ช่วงนี้ก็สิ พยายามครับพี่น้องพยายามหา คลิปดีๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม นี่ครับ งอน้อยงอน้อยเป็นได้ครอบไปนี่
ยังครับ
ยังบ่
เออเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับ
มื้อนี้ มื้อนี้ไอ้เป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับผมประมาณวันที่10 28 29มั้งครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ๋ออีกรอบหนึงเดือนหน้าบ่
เพราะมัน28 29บ่ได้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดที่21
อ๋อ21เดือนหน้า
ก็สิประมาณวันที่ 19 19 20ประมาณนี้
อ่า โอเค สองวง
พอยังก่อน
เลขถูกปะเนาะ สวัสดีพี่ต้อม
บ่กลับญี่ปุ่นเลย
กระทรวงใส่หมัด
<laughs>
ว่า
เดี๋ยวพาไป
โดโซอาริกาโต
ครอบครัวเสร็จเดี๋ยวพาไปขึ้นภู
ไอแอน
ไม่ใช่แล้ว
พี่ต้อมมาไกลบ่ครับเนี่ย
ชุมแพครับ
ชุมแพโอ้บ่ไกลปานใด
ชั่วโมง 40
ครับผม
ไม่ไกล
อืม ครับ
สบายสบาย
สบายสบายครับ ช่วงนี้ไทยไอ้นี่ดูบ่ครับ
บ่ได้ทายเลยครับนี่แหละครับแล่นไปแล่นมาตามหน้าตามหลังนี่
ครับ
บ่มีคิวเลย
เอาจังไอ้ซีรีส์เนี่ยก็คือคันจบเป็นตอนก็คือเปลี่ยนชื่อใหม่เล่นบ่ครับ ไม่จังไดยัง
อันนั้นเขาเอิ้นว่าหนังสั้น
หนังสั้นครับผม
หนังสั้นกับตอนไม่นี่แหละ
อ๋อก็คือเปลี่ยน
ซีรีส์ก็ยังมีตอนนั้นตอนนี้เด้
หนังเป็นหนังสั้นน่ะคือช่องชื่อช่องนี่คือเปลี่ยนพร้อมไปเล่นบ่ครับ
ชื่อช่องเปลี่ยนใหม่ซื่อ
อ๋อเปลี่ยน
เปลี่ยนใหม่
ตามชื่อเรื่องนั้น
ถามรู้ชื่อช่องยัง
ๆอะไรครับ
ชื่อช่องยังถามรู้
ชื่อช่องหยังครับผม
เรื่องของกู
ที่ เรื่องของกู
เอ้าเอ้าอ้ายคือกวนผมแท้
ถามว่าอย่างเมื่อกี้นี่
ซื้อช่องอิหยังครับ
เรื่องของกู
เอาพี่เบนเบิ่ง
ตอบกวน
เออเพิ่นคือกวนเด้
มาบ้านเฮา
เออเอา
เฉยนะ
อ้าย
เฮาเด้นี่
หลายคนเด้อยู่นี่ ซื้อ
ร้อยคนก็ซ้ำกันยังว่าเรื่องของกู
เอ้า เอาซื้อช่องอิหยังไงนี่
เรื่องของกูยังว่า
เอา เอาอู้ยพี่น้องบ่ได้เรื่อง
บ่แม่นเรื่องของผมหมายถึงว่าซื้อช่อง
โอ้
เรื่องของกู
อุ้ยผมก็ว่าแม่นอ้ายหาเรื่องของผมโอ้ยขอโทษหลายๆกัน โอเคพี่น้อง
ที่
ฝากพี่น้องเด้อ ติดตามเรื่องของกูนำครับผมช่อง ก็พอได้หัวครับพี่น้องผมก็เบิ่งคือกัน ติดตามเพิ่นอยู่ น้องก้อยชาลินี ฝากพ่อแม่แม่พ่อพ่อแม่แม่พี่น้อง FC ติดตามน้องก้อยชาลินีนะครับผม สาวน้อยลำเพลินโชว์ ปีแรกครับ วันที่31นี่ครับผู้ใดมาได้ก็มาครับคันมาบ่ได้ก็มีออนไลน์ครับผมสามารถรับชมออนไลน์ได้
โอ้โหนี่ต้องคุณภาพแบบนี้
แน่นอนว่ะ
เออขายของเก่งครับขายของเก่ง โอเคครับพี่น้องอีก30นาทีก็มีพี่น้อง FC หลายคนแนะนำบอกว่าถ่ายคลิป8นาทีได้อจ้าว่าซั่น
อันนี้ได้สดมาเลย
บ่ครับ
อ๋อ
ถ่ายยาวเลยครับอะเกือบแล้วโอเคครับพี่น้องก็ฝากพี่น้องรับชมครับ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะครับผม กดกระดิ่งกดติดตามไว้ครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับผมก็ฝากช่อง เสี่ยเอ็ม Jo2 official ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆไว้นำครับผม สวัสดีครับ